ไม่เกิดคาด แม่แพ้ว รับบทแม่ของลูกที่ถูกกระทำ แม่แพ้บอกที่ให้ทนายจัดการเรื่องคดีห้าล้านเพราะต้องปกป้องตัวเอง อีแม่ปกป้องตัวเองแบบใด ฮัลโหล ทนายสอนให้พูดหรือพูดเอง หล่อนไปฟัง ในไลฟ์ใส่ร้ายด้อยค่า ดูหมิ่นศักดิ์ศรีอดีตผัว ว่าเป็นเกย์ว่าเขาแอบไปล้วงกันหน้ารถสิบล้อ ผัวเก่าหล่อน คือผู้เสียหาย ที่ถูกหล่อนใส่ร้าย ต้องเป็นเขาสิที่ปกป้องศักดิ์ศรีตัวเอง ไม่ใช่หล่อนค่ะ แม่แพ้ว เธอเป็นจำเลย ท่องเอาไว้ เธอคือจำเลย จำเลย จำเลย ในคดีโดนฟ้องพรบคอม และหมิ่นประมาท อันเป็นข้อมูลเท็จเนี่ย ที่เธอกล่าวหาเขา ลงในระบบคอมพิวเตอร์ หล่อนไม่ใช่ผู้เสียหาย อดีตผัว ก็คือปอของลูก คือผู้เสียหายตัวจริง จากการถูกแม่ของลูกใส่ร้าย ดูหมิ่นหยามเกียรติศักดิ์ศรี หยุดทำตัวเป็นเหยื่อ มันน่าคลื่นไส้ มันน่าสะอิดสะเอียนยิ่งนัก เล่นบทหยวดจึงเคยตัว รู้ไหมมันน่าคลื่นไส้ น่าสะอิดสะเอียนมากๆ สับสน มันอยู่ยังไง ผู้หญิงคนนี้ ไม่รู้จักคำว่าทำผิดเลยเหรอ พูดใส่ร้ายคนอื่น เพื่อให้ตัวเองดูดี มันน่าเกลียดมากเลยนะ คนแบบนี้หาคนจริงใจยากมาก เพราะตัวเองไม่มีความจริงใจ ให้ใครเลย ไม่รู้จักดีชั่ว ไม่รู้จักถูกผิด เขาก็มีคลิปตอนแยกกันใหม่ๆ บอกว่าจะรออยู่ตรงนี้ สรุปไปกับเมอร์มิก ไปกับหนุ่มลายสัก สรุปได้เกย์ได้กระเทยเป็นผัวปิดท้าย ทุกคนรอเธออยู่ ไม่มีใครไล่เธอหนี หรือคำพูดที่บอกอดทนอยู่กับผัวเกย์ ตลก นาง เพ้อเจ้อ เพราะคิดว่าตัวเองเหนือกว่าผัว แต่อดไม่ได้เพราะความสัมซอน ดอกมาก กาลียังอาย ไม่ได้ว่าใครนะ ว่าอีหมาดีที่มันนั่งแถลงการอยู่ฝั่งเขมร ยังอาจจะไม่ปิดท้ายก็ได้นะ เงินหมด อีเก๋ก็เผยละ ท่าแท้ วิ่งหนีเอาตัวรอด เอาตรงๆ เอาดีๆ นางจบการศึกษาปริญญาตรี ไม่ใช่หรือ แต่การใช้ชีวิตของนาง เหมือนคนไม่มีการศึกษา Mindset Connection ไม่มีเลย อะไรผิดถูก วาระกรรมโจทย์จำเลยแยกไม่ออกเลย งงไปหมด ในที่สุดก็เจอละ คนที่คิดเหมือนกัน นี่ยังคิดอยู่ว่า นางจบปริญญาตรีมาได้จริงๆใช่ไหม วุฒิการศึกษาซื้อได้ แต่งชุดไปวันสอบพอเป็นพิธี ดูการสอนภาษาอังกฤษลูก อย่างอายเลย ไปเรียนแบบไม่มีสังคม เรียนแบบซ้อมหมอลำ ชีวิตเลยดักดานแบบนี้ ฉันเห็น โพสต์แบบนี้มาตลอด แต่ใช่ว่าจะเข้าใจในความคิดของนาง นางชอบเอาลูกมาเป็นโล่กำบัง ความทอแหล มันน่าจะอิสเอียนกับคนแบบนางจริงๆนะ หลายคนบอกว่าต้องขอโทษเหมือนกันทั้งคู่ หลอกไก่เกียแล้วผู้ใหญ่บ้านผิดอะไร ที่ต้องไปขอโทษ ทนายช่วยกลับผิดเป็นถูกอีก มันใช่เหรอ คนที่จะปกป้องตัวเอง คือโจทก์ที่เป็นผู้ฟ้องดำเนินคดี เพราะเขาถูกกระทำจึงต้องปกป้องตัวเอง ส่วนคนถูกฟ้อง คือตัวต้นเรื่องไปหมิ่นประมาทเขา และจะปกป้องตัวเองแบบใด เต็มบาทไหมคะ หรือเห็นแก่ตัว จนลืมไปหมดแล้ว ฉันไปลอกใน Google มา จำเลย คือบุคคลที่ถูกฟ้องร้องต่อศาล ในคดีความ โดยถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดทางอาญา หรือละเมิดสิทธิในคดีแพ่ง ไม่น่าพลาดนะ เพราะหล่อนเองก็เป็นแบบแมนๆ ไม่อ่อนหวาน มันจะยากตรงไหน ถ้าผู้ใหญ่คนหนึ่งจะหวาน แต่ใจแมนๆ เขาไปจบใคร ก็ให้เขาหามาสิ มีลูกสองคน เป็นชายไม่แทนซะงั้น ตอนพูดคิดว่าเขาไม่กล้าไง มีลูกเป็นตัวประกัน เป็นไงล่ะทีนี้ จะรู้สึกผิดกี่โมง ทุกคนดูออก แต่ เอฟ ซี ฝั่งนั้นยังไม่ตื่น รอดูตอนจบ ทนายบอกอย่างน้อยก็ไม่ติดคุก และไม่ต้องเสียเยอะ เขาจะทำให้ดีที่สุด เราก็ฝากบอกผ่านทนายว่า ถ้าเขาพูดความจริงกับคุณทนาย และยอมรับ อีกอย่างคือ อย่าให้ผัวใหม่เสลอขณะนี้มันจบตั้งนานแล้ว แต่นางชอบให้ผัวใหม่เสลอมายุ่งกับเขาไม่แล้วไม่เลิก เขาไม่ได้ว่าเธอนะ เธอว่าเขาจะมาปกป้องตัวเองแบบไหน บิ๊กเขาสมควรพูด ไม่ใช่เธอ บิ๊กเขาไม่ต้องขอโทษ แต่เธอคือคนที่ต้องขอโทษเขา นางลืมตัวสนิทที่เคยออกมานั่งไลฟ์แต่ฆ่าผัวเก่า นางไม่เคยยอมรับผิด ไม่ว่าเรื่องอะไร แต่นางจะออกมาเรียกร้องความสนใจ เรียกร้องเพื่อปกป้องตัวเอง นี่คือนิสัย และสอนอของนาง นางว่าคนอื่นได้ แต่คนอื่นว่านางไม่ได้ ชอบเป็นเหยื่อให้ดูน่าสงสาร แต่ทำไมดูกลายเป็นน่าสมเพช ไม่รู้จักโจทย์จำเลย แต่จำคำมาพูดแบบให้ตัวเองดูดี เล่นบทผู้ถูกกระทำ เห็นในตอตอนางนั่งคุยกับทนาย นางบอกว่าเป็นเรื่องโกหก ทนายพูดทำนองว่า ฝั่งผู้ใหญ่บ้านสร้างเรื่องขึ้นมา นางก็ยิ้มแยะ เพราะในใจนางพูดจริง สงสัย นางไม่เห็นคลิป คดีเยอะเกินไป สับสนตัวเองไปอีก ทนายก็ไม่บอกเลย ถ้ารู้จักขอโทษ อ่อนน้อม จะมีคนเอ็นดู แต่นี่ นอกจากควายแล้ว ไม่เคยก้มหัวให้ใครเลย ถูกตาหน้าไม่พัก แล้วทุกวันนี้ราศีราชินีหมอลำ ไม่มี หม่นมอง รับบทผู้ถูกกระทำตลอดจนเคยชิน คงลืมว่านั่งไลฟ์ประจานผัวเก่าให้เสื่อมเสียหาย อย่างไม่รู้ตัวเอง กินสตอมาเยอะจัด ลืมบท พอโดนเขาเล่นก็สวมบทเหยื่อทันที จะรู้ตัวว่าผิด ทำไม่ถูกกี่โมง เวลาไลฟ์สดหรือลงคลิป จะมักหลีตา แล้วยิ้มสวัสดี ในตามันไม่สดใส เหมือนฝืนทำ รู้ตัวไหม ทำไมต้องอยากชนะ สร้างภาพว่าเป็นผู้ถูกกระทำ แต่ความจริงมันย้อนแย้ง ไม่มีใครเชื่อ สภาพ รู้ตัวกี่โมง เขาเคยเข้าไปอ่านคอมเมนต์บ้างไหม เขามีความรู้เรื่องกฎหมายจริงๆ เขาจบปริญญาตรีจริงๆใช่ไหม ถึงไม่รู้อะไรเลย ว่าตัวเองไลฟ์สด ด่าผัวเก่าเอง หัดยอมรับความจริงบ้างนะว่าทำอะไรลงไป เอาคลิปไปเปิดให้ทนายดูด้วยแล้วกัน